เปิดน,น้ำเปิดน,น้ำขอมอปุ๋ยไ,<ป>ไล่ลมถ้าไล่ลมไม่หมดไม่ไปครับรปเปิดปุ๋ย ครึ่งเดียวสามที่สี่ดูมูฟเมนต์ข้างล่างน้ำน้ำมาจากท่อจากปั๊มส่วนหนึ่งไปที่ปัไปที่หัวสปิงเกอร์ส่วนหนึ่งแบ่งมานี่ครับแบ่งมาล้วมาดันข้างล่างครับเห็นไหมดัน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 มาผสมกันน้ำตัวนี้แล้วก็ไปออกสปิงเกอร์สองข้างซ้ายขวาเห็นไหม เพราะนั like ้นน้ำมาจากปั๊มส em um ่วนหนึ่งแบ่งจากเมนบาลที่ไปหัวนี่แบ่งมานี้ยคนณเงนะอันนี้วาวหนึ่งตัวนี้หนึ่งนิ้วตัวนี้ครึ่งนิ้วเข้ามาที่ตัวล่างเนี่ยเขาตัวนี้เข้ามาแล้วก็มาแยกซ้ายขวาดันด้านล่างดัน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 เนี่ยมันค่อยๆจางจางจางเห็นไหมดันดันดันดมาผรสมกับน้าตัวนี้ ล้วไปไหนก็ไปออกหัวสเปนเกอร์มันจะไปไหนมันก็เหมือนระบบเบนจูรี่เขาบอกเบนจูรี่คือไม่มีอากาศที่ไล่ลมแล้วครับเบนจูรี่ตัวนี้มาจากเทคโนโลยีเจาะน้ํามันในอ่าวไทยมันก็คล้ายกันนะครับไม่ใช่คล้ายตัวเดียวคนเลยแล้วทีนี้ถามว่าถ้าทําระบบแบบนอนลงเพื่อลดเขาเรียกว่าแรงดันมันจะไม่ต้องดันขึ้นอ่ะจะดีกว่าหรือเปล่าครับไม่ดีกว่าครับมีแล้วรับข้านก็มีครับไม่ดีกว่าอันนี้ดีสุดเราจะ้่ดีกว่าครับ ในนี้มีประมาณสิบพิซซ่นคือสรุปแล้วคือได้ตั้งนี้คือดีที่สุดแล้ววันนี้บางคนบอกมาที่เปลี่ยนแบบมาที่เปลี่ยนแบบเมื่อไรมันจะจบกูถามปิกอัพกันหมดจะเมืองหมดแบบยังแต่เนื้อในเหมือนกันหมดโมไซค์หนึ่งสูบต้องต่อยอดไปเลยสองสูบสูบนีปิกอัพสี่สูบสิบล้อหกสูบเรือลบสาสิบสูบแต่เหมือนกันหมดสูบอัดระเบิดขายใช่ป่ะใช่นี่แหละ บอกมาทีเปลี่ยนทุกทีมาทีเปลี่ยนทีเมื่อไหร่จะจบนี่ไงตัวและที่สำคัญคุณจบจะเป็นเลขสิทธิ์ได้ตัวนี้เราตัวนี้เรามีตัวกรองไหมฮะไม่มีไม่ต้องเป็นนะครับที่นี่ล้างตัวเองถ้าเป็นระบบเปรเพเกอร์ที่นี่ผ่านโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองมาแล้วเป็นล้างตัวเองได้ที่ทำไม่ไดู บางครั้ตอนที่เราไล่อากาศมันไม่ขึ้นทั้งหมดเลยมันไปแค่นั้นเราก็ดูแค่เอาแค่แค่มันเต็มสิครับอ๋อแค่แค่มันเต็มกับตัวนี้มันฟองรูปมันหยุดแล้วครับถ้าเผลอมันไหลไปแล้วก็หมดขุยเกลี้ยงอ้าวจะน้ำข้างท่ออ่าน้ำทิ้งน้ำข้างท่อมันจะออกมากับพื้นมาสุดท้ายมันจะอยู่แค่ประมาณแค่เท่าเสมอตัวนี้พอแล้วลดน้ำหนักใช่ใช่ใช่ลดน้ำหับ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยสองอย่างแล้วน้ำมันต้องล้างทุกครั้งน้าำค้างพอจำนวนจำนวนในตุ้มเสาตั้งครับนะมันอยู่ในขางในเสาตั้งอ่ะพอให้ปุ๋ยข้างล่างก็ต้องเหมือนกันออกสุดนะน้ำปั้นจะปั้นอะไรอยแค่ตรงนี้เลยเออมันก็ติดแล้วติดแล้วนี่ก็ปิดย้อนกลับมาดึงมาจะนี่เข้าสว่านแทนอ่าอันนี้ย้อนย้อนระบบกลับถูกต้องย้อนกลับครับอยากตรงไหนใจว่ะ ก็เคยอายุเด็กๆหลายคนหนูไปรับจ้างติดสปีกเกอร์บ้างข้างๆ่ะหนูจะได้ค่าแรงได้เปอร์เซนต์จากร้านค้าหน <c oughs> ูทําตัวนี้มายด็ก <c oughs> เขารู้ปิดความลับไว้ <c oughs> แล้วหนูบริการหลังการขายนี่แหละปกติได้ตัวนนี้มันมีคนที่มันอยู่แล้วคุณจ่ายเพิ่มแค่ตัวนี้เท่านั้นเอง แล้วคนดูสีเดียวกันไหมเนี่ยคนน้ำวิ่งคนเดียวเพราะนั้นที่นี่มัมีทิ้งครับบางคนมาบอกได้สูตรรียูสสูตรเดียวเนี่ยคุ้มเลยเหมือนกันเพราะทำไมเหรอที่บ้านผมมีที่เก่งๆที่เขาแขมมาเลยผมดูได้ที่นี่แหละรอทำได้ด้วยเหรอวะ็นไหมที่นี่แหละที่เคยเห็นนั่นแหละรียูสี่เนี่ยแหละครับทิ้งเต็มเลยเอ๊ะไม่ทำเองหรือคุณนั่นเสียก็รับจ้างทำอ่ะวัสดุไปลนมาก